อ๋อเหรอคนมีบุญเท่านั้นแหละที่ สัตว์มาหา
หนูงั้นหนูมีบุญมากเลยแมว18ตัวเนี้ย
นี่แหละ
เอาไปไหม
ดู
โอเค
เรียกข้างในเลย
เรียกเข้าข้างในกลัวภาพ
อีกแล้ว
กลัวกล้องเก็บภาพแม่ไม่เติมเลยเหรอ
ใครนะคะคนไม่เป็นคนเติมหน้าน้อยมากเมื่อเทียบกับป๋อเจอป๋อนี่งงเลยนะจริง
หลักฐานเป็นพระเอกไงเขาต้องแบบ
ๆ ป๋อ พ่อบุญเติมอ่ะ
อุ้ยชื่อนี้ดี
พ่อบุญเติมดูดีดูดีใต้ตาเตยเอ่ยอะไรเอ่ย พี่ไอทีหลังติดขนตาเลย
ว่านกับไอรอแป๊บนึงนะพิธีกรเติมหน้าอยู่แป๊บนึง ไม่เป็นไรหรอก กูก็ต้องอาย เวน
พี่ว่านสมมุติเป็นเสียงแมวเราทำไงดีตัวนี้เลยตอนนี้
โอ้แม่มึง
<laughs>